มาที่กิจกรรมนี้ต้องขอย้ำกันบ่อยๆนะคะสำหรับกิจกรรม ที วี สาม Fanclub Award ค่ะ ซึ่งทางเว็บไซต์ ไทยทีวีสาม ดอท คอม เนี่ยนะคะก็เรียกว่าเปิดโอกาสให้กับคุณผู้ชมเนี่ยก็มาหลายปีแล้วนะคะ
ค่ะ
ให้ได้ร่วมโหวตรายการละครนักแสดงและผู้ประกาศนะคะ ซึ่งปีนี้ก็แบ่งเป็น สิบสอง ประเภทรางวัลก็มีดาราชาย ดาราหญิงยอดนิยม ดาวรุ่งชาย ดาวรุ่งหญิง ละครยอดนิยม ซีรีส์ซิทคอม พิธีกรชาย พิธีกรหญิง รายการเด็ก รายการข่าว รายการบกินกะ แล้วก็เพลงประกอบละครยอดนิยมด้วยนะคะ สามารถเข้าไปโหวตได้ สอง ช่องทางนะคะ ผ่านทางเว็บไซต์ ไทยทีวีสาม ดอท คอม หรือว่าทาง เอส เอ็ม เอส หมายเลข สี่แปดสามแปดหนึ่งสามสาม โดยพิมพ์ เอฟ ซี ตามด้วยโค้ดที่คุณเลือกนะคะ เช่น เรื่องรายการโต๊ะข่าวบันเทิงนะคะ โค้ดของเราก็คือ หกศูนย์เจ็ด นะคะ เอฟ ซี หกศูนย์เจ็ด
ย้ำๆเลยค่ะ
แล้วก็ส่ง เอส เอ็ม เอส ไปที่ สี่แปดสามแปดหนึ่งสามสาม เนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะโหวตได้แล้วนะคะ หรือไม่ก็ โหวตกันตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะคน
โหวตได้ทุกวัน
คนที่เข้าไปโหวตแล้วยังได้มีโอกาสรับของรางวัล
ค่ะ
แล้วก็เข้าร่วมกิจกรรมด้วยนะคะ
ค่ะ